ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี่ต้องบอกเลยนะครับว่านี่เป็นปีที่มีมหกรรมกีฬารออยู่มากมายไม่ว่าจะเป็นยูโร สองพันยี่สิบสี่ โอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ รวมไปถึงโคปาอเมริกา สองพันยี่สิบสี่ เรียกได้ว่าตลอดทั้งช่วงซัมเมอร์เหล่าบรรดาคอบอลไม่มีทางเหงากันแน่โดยหนึ่งในบรรดาผู้เล่นที่ได้รับการจับตามองมากๆนั่นคือลีโอเนลเมสซี่ที่มีทั้งภารกิจต้องนำทัพอาร์เจนตินาชุดใหญ่ลงป้องกันแชมป์โคปาอเมริกาและในขณะเดียวกันนะครับก็มีหลายๆฝ่ายอยากเห็นพี่ท่านนำทัพฟ้าขาวลงสังเวียนล่าเหรียญทองในมหกรรมกีฬาระดับโอลิมปิกเกมที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสอีกด้วยฮาเวียร์มัสเคราโนที่กำลังทำหน้าที่เป็นโค้ชอาร์เจนตินาอยู่ ยี่สิบสาม ก็ออกมาเปิดปากชวนอยู่บ่อยๆว่าอยากให้ลีโอเนลเมสซี่นะครับมาล่าความสำเร็จร่วมกันอาจจะมีอังเคลดีมาเรียอีกคนที่เป็นกำลังสำคัญดังนั้นเราลองมาดูกันนะครับว่าเรื่องนี้มีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนที่เมสซี่จะกลับมาที่โอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงปารีสครับสภาพร่างกายสิ่งที่สำคัญสุดน่าจะเป็นเรื่องของสภาพร่างกายและพักหลังมานี้เมสซี่ในวัย สามสิบหก ก็เจอปัญหาโรคเดี้ยงเข้ามาถามไถ่อยู่บ่อยๆนับตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับอินเตอร์ไมอามี่เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วจนถึงตอนนี้นะครับพี่ท่านได้รับบาดเจ็บไปสี่รอบมันอาจจะไม่ใช่อาการที่รุนแรงสาหัสเพียงใดแต่ก็เป็นโรคเดี้ยงแบบอ่อนๆแอดๆที่ใช้เวลาพักรักษาประมาณสองสัปดาห์ไหนจะต้องเล่นให้อินเตอร์ไมอามี่ไหนจะต้องลุยโคปาอเมริกาในช่วง ยี่สิบ มิถุนายนนี้ส่วนโอลิมปิกจะเปิดฉากขึ้นในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมและต้องโลดแล่นไปถึงวันที่ สิบเอ็ด สิงหานั่นเท่ากับว่าหลังเสร็จภารกิจจากทีมชุดใหญ่เมสซี่จะมีเวลาพักแค่ สิบสอง วันเท่านั้นอาใจของเมสซี่อยากเหมาหมดทุกรายการจริงๆเพื่ออาร์เจนตินาเวลาและสภาพร่างกายของเขาเท่านั้นแหละครับที่จะตอบได้หรือว่าทางเลือกสุดท้ายก็คือเลือกระหว่างอันใดอันหนึ่งเท่านั้นล่ะเราจำที่เมสซี่เคยพูดได้ไหมครับว่าฟุตบอลโลกครั้งต่อไปในปี สองพันยี่สิบหก จะไม่มีเขาอีกต่อไปเพื่อเปิดโอกาสให้กับคนรุ่นใหม่ขึ้นมานำทัพและเฉิดฉายบ้างหลังถลิงบัลลังก์แชมป์อย่างยิ่งใหญ่ในปี สองพันยี่สิบสอง มาแล้วที่กาตาร์ดังนั้นทัวร์นาเมนต์สุดท้ายในชีวิตเขาอาจจะจบลงที่โอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ นี้ก็เป็นได้เพราะหากไม่นับแชมป์โลกในระดับยูธคัพตอนปี สองพันห้า ความสำเร็จใหญ่ๆระดับเมเจอร์หนแรกในนามทีมชาติก็คือการพาพรรคพลทัพฟ้าขาวคว้าเหรียญทองโอลิมปิกปี สองพันแปด ที่ประเทศจีนซึ่งตอนนั้นเมสซี่อายุแค่ ยี่สิบ ปีและถึงแม้จะทำไปเพียงแค่สองประตูตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์แต่นี่คือผู้ที่ทำแอสซิสต์ให้อังเคลดีมาเรียเป็นผู้ซัดประตูชัยในเกมนัดชิงที่เฉือนไนจีเรียไปหนึ่งประตูต่อศูนย์เมื่อนั่นคือจุดเริ่มต้นที่เขาได้สัมผัสกับความสำเร็จครั้งใหญ่กับทีมชาติอาร์เจนตินามันก็สมเหตุสมผลดีนะครับถ้าหากสุดท้ายเมสซี่จะเลือกยุติเส้นทางการรับใช้ชาติในมหกรรมกีฬาโอลิมปิกครั้งนี้แต่ถึงอย่างนั้นก็อย่างที่ได้เกริ่นไปแล้วครับว่าสิ่งต่างๆมันจะเป็นอย่างที่ทุกคนคาดหวังไว้หรือไม่นั้นมันขึ้นอยู่กับเวลาสภาพร่างกายความต้องการและตัวของลีโอเนลเมสซี่เป็นปัจจัยสำคัญนี่แหละครับ